อืมสีผัดเผ็ดหนูนาค่ะพี่น้องตำเครื่องแกงกันค่ะ หอมกระเทียมตะไคร้ใส่ลงไปค่ะพี่น้อง ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ทอดกระทะค่ะแซ่บ
ใช่
แกงข้าวตำเองค่ะพี่น้องจังแซ่บ
พระเอือ
เซฟกระทะห่างเซฟกระทะหัวค่ะมัน หอมหอมหอม โอ้ยก่อนปืนใส่อีกก่อน โอ้ยพี่น้อง
หอมเหรอวะ ผัดหมูน่ะ
เครื่องแกงตำเองค่ะหอมค่ะ
หมูให้ยังอยู่บ่ผัดบ่
ใส่หนูนาลงไปค่ะ
ฮ่าฮ่า
อืม หนูนานี่เอาสิมานั่งเขียง สิมานั่งเขียงนี่นะ
เรื่องยังว่ะ
ไปอยากหัวเห็นเนาะ
อืม
หนูนานี่สับให้ละเอียดด้วยค่ะพี่น้องสับมาหอมมาแม่
อืมหอม
ก่อน ก่อนปืนไปอีกกัน โอ้ยพี่น้องผัดเผ็ดหนูนา
อือ มันจะแซ่บบ่เนาะ
สับให้ละเอียดด้วยค่ะหนูนามันจะกินง่ายค่ะ ใส่กระชายลงไปค่ะพี่น้อง กระชาย ปรุงรสด้วยค่ะ
พริกแกง เครื่องแกง
กระชายหั่นลงไปค่ะ
อืม
นี่เติมน้ำตาลปี๊บจักหน่อย ปรุงรสค่ะพี่น้อง
ไปเฮ็ดใจใส่นี่
ปรุงรสปรุงรส
เออ
อย่างละเล็กละน้อยลงไป ชูรสจักหน่อย
แม่ครัวหัวปลา
เชฟกระทะหัว ให้แตนเชฟกระทะหัวค่ะ
อือเออว่ะ
เพิ่นว่าใส่ปลาแดกน้ำจังแซ่บใส่ลงไปกันนะคะ
Wow.
จักหน่อยนะคะ ฮะ
ซีอิ๊วดำ
อ้าว ผมมีพริกไทยใส่พริกทอดแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ โรยลงไปเลยค่ะพริกไทยเอารสจัดจัดค่ะจับเครื่อง เครื่องมันจังบ่ เหม็นบ่คาวแล้วค่ะ เติมน้ำจักหน่อยขวดน้ำมันใจล่ะ อ้าว ขัวไปขัวไปจักข้าวแล้วเด้อค่ะพี่น้องขัวไปจักข้าว
มันสุกแล้ว
โอ้สุกๆค่ะ ใกล้สิแห้งแล้วเราก็ใส่ใบบักกูดโหระพา ใส่ปูทอดลงไปค่ะ นี่ค่ะ
อืม อืม
ปรุงรสตามชอบด้วยค่ะ พี่น้อง ผัดเผ็ดหนูนา ผัดแห้งๆค่ะอร่อย หนูนาเขาก็ซับให้ละเอียดค่ะ ชิมรส
ล้างให้สะอาดแล้วก็มาผัดให้
อืม มาค่ะ โอ้ยเผ็ด
โอ้
เผ็ดหลงเทียบ
กินได้
สะใจค่ะทั้งแสบทั้งเผ็ด
กินได้แล้ว
มาค่ะ เอาน้ำเก๊กฮวยมาเลยค่ะพี่น้อง ผัดเผ็ดหนูนา ถ้าละย่ายจาน
อืม
จานนั่นลูกค่ะแม่
ไปบ่ได้
สุกแล้วค่ะพี่น้อง แห้งแล้วค่ะสุกแล้ว เซฟยาแตน เซฟกระทะหัวค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ พี่น้อง ผัดเผ็ดหนูนาค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องกินน้ำกันค่ะ
หมูผัดอีกวะ
ว้าย
แขน หมูอีกบ่
เอาแม่
ฮะ
ว้าว
ว้าวเก่งเก่งเก่งอร่อยไหมนี่
อร่อยอร่อย
โอ้